รียกลาบไม่ได้นะ นี่ถ้าใส่ข้าวคั่วมันก็จะเป็นลาบนะ <laughs> มาค่ะ หมดคำเลยนะคะ อืม ป้าปูสวัสดีค่ะ ป้าปูลงแล้วเหรอคะเก็บไปไม่ทัน <laughs> อืม เห็นอยู่แต่ว่า มัวจะจัดของ เลยไม่ได้เข้าไปเลย ไม่เป็นไรนะคะ อืม นี่ใบอ่อนมากเลย ยำหนังหมูอร่อยอร่อยนะคะ อืม ตามด้วยผักนะ ขอบคุณนะคะ เก๋ต้องขึ้นเวลาเที่ยงเนี่ย ถ้าขึ้นนานวันนี้ ถ้าถ้ามาขึ้นตอนนี้นะ นี่แดดเริ่มมาแล้ว แล้วมันก็จะมาใส่ตัวเรา ไม่ได้ต้องขึ้นตอนเที่ยง ถ้าขึ้นบ่ายอ่ะ กว่าเก๋จะลงอ่ะ แดดมาแล้วเนี่ย ยัมมี่ยัมมี่ ขอบคุณนะคะ ทุก love ทุกไลค์นะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดหัวใจให้ด้วยนะคะ ปะปูก็ฮัลโหลฮัลโหลโคลินะคะ thank you so much นะคะ อืม ขอบคุณหลายๆนะคะ โอเคค่ะ น้องเจ กำลังจะออก <laughs> ขอบคุณนะคะ ตามสบายนะคะ ตามสบาย ใครที่มาที่หลังยังไม่ได้กินมากินด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ นี่ไก่ย่างนะคะ ไก่ย่าง อืม อร่อย Thank you thank you thank you Yummy yummy ค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะป้าควรจากป้าปุ๊นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตล้างมือแป๊บนึงนะคะ แป๊บเดียวค่ะ